สวัสดีค่ะเพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นกระโปรง หางปลา ผ่า หน้าขานะคะ มีย้วย ซิปหลัง เกล็ดตายนะคะด้านหลัง เอว 30 สะโพก 39 ความยาว 35 ใต้ขอบ มาทำกันเลยค่ะ ผ่าหน้าขานะคะ ทบกระดาษมาเลยค่ะ ทบกระดาษมาเลยนะคะ สันทบเนี่ยจะเป็นเส้นกลางหน้า จากริมกระดาษแล้วก็ตีมาเลยค่ะเป็นเส้นเอว จากเส้นเอววัดลงมา 20 เซน เป็นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง 10 เซนเป็นสะโพกเล็ก เส้นสะโพกเล็ก เส้นสะโพกใหญ่ ความยาว 35 หรือแล้วแต่ตามต้องการนะคะความยาว จากเอววัดลงมาได้เลยค่ะ35 ใต้ขอบ ได้แล้วตีเป็น ความยาวเลยค่ะ มาดูในส่วนของเอวเข่า เอวเข่าประมาณ 20 นิ้ว เพื่อนๆใช้วัดเอานะคะเอวเข่าจากเส้นเอว กลางเข่าด้านหลังจะเป็น รอยพับนะคะเอวเข่า ความสูงแต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนี้ช่างทำอยู่ที่ 20 นิ้ว จากเส้นเอวนะคะเอวเข่า 20 นิ้ว ตอนนี้เราจะไม่คอดในส่วนนี้นะคะ เพราะว่าคอดในส่วนเนี้ยเขาจะเดินแล้วจะติดนะคะ ก้าวไม่สะดวก เราจะวัดขึ้นประมาณ 4 นิ้ว 4 นิ้วนะคะ 4 นิ้วนี่ไม่ตายตัว จะเหนือเข่าขึ้นมา2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับ อย่างตัวนี้ยาว35เขาจะไม่ยาวถ้าเราขึ้นไม่มาก ช่วงหางปลาเขาจะดูสั้นๆเราก็ขึ้นไปเยอะหน่อยหนึ่งช่วงหางปลาเขาจะได้ดูยาว แต่ถ้าเป็นกระโปรงที่ยาวกว่านี้นะคะ เราก็จะขึ้น2 นิ้ว 3 นิ้วก็ได้คือให้มองดูด้านล่างเนี่ยหางปลาให้เขาออกยาวๆได้ในส่วนนี้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นที่จะคอดนะคะ สะโพก39 นิ้ว99 เซนนะคะ บวกหลวม3 เซน ได้102หาร4ถ้าชอบปิดก็บวก2นะคะบวก2บวก3บวก4ไซส์ใหญ่ก็บวก4ได้25ครึ่ง ทำหน้าหลังเท่ากัน วัดมาเลยค่ะจากเส้นกลางหน้า25ครึ่ง25ครึ่ง25ครึ่ง ได้แล้วตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นข้าง หรือว่าเป็นกรอบสะโพกนะคะเป็นเส้นข้าง ดูในส่วนที่จะคอด อันนี้เข่านะคะที่เราวัดขึ้นมาเราจะคอดในส่วนเนี้ย ว่าเราจะคอดเท่าไหร่นะคะ ใช้หลักการเดียวกับการกระโปรงสอบ ถ้ากระโปรงสอบอย่างทรงดินสอเนี่ย สอบประมาณ6 เซน สอบมากนะคะ ถ้าแบบเดินสบายสอบน้อยก็3 เซน เราก็ตีมาเลยค่ะอย่างตัวในแบบเนี่ยเขาจะ สอบมากนะคะเพราะว่าจะช่วงนี้เขาจะรัด เราก็ตี มาที่เส้นสะโพกได้เลย ใช้6 เซนนะคะ6 เซนตรงเนี้ย ยังไงก็ก้าวได้นะคะเป็นแบบทั่วๆไปเลยเหมือนกับกระโปรงทรงดินสอ เราก็ตีมาได้เลย อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีหน้าขานะคะ ช่วงนี้ก็จะประมาณ เกือบ2เซนนะคะ 1.75 ช่วงที่เข้าไปนี่นะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีหน้าขา คนที่มีหน้าขาเนี่ยเขาจะเอวเล็กสะโพกใหญ่เขาก็จะมีหน้าขา มีต้นขา จากสะโพกเราก็จะวัดลงมา7เซน เพื่อให้ช่วงนี้เขาสบายนะคะ ไม่รัดเข้าไป ก็คือสะโพกลงมา7เซน ศอกก็จะอยู่ประมาณ3เซนนะคะ เราก็ถึงจะตี ประมาณเนี้ย เขาก็จะ ต้นขาไม่รัดนะคะ อันนี้เพื่อนๆดูเอานะคะ ส่วนมากก็จะมี2แบบ ดูในส่วนของเอว เอว30 76นะคะ หาร4 19ทับหน้าหลังเท่ากันนะคะ จากเส้นกลางหน้าวัดมาเลยค่ะ19จากจุดนี้นะคะ19เท่าตรงนี้ เราจะทำเกล็ดอยู่ที่3เซนวัดมาค่ะ3เซน อันนี้คือเกล็ดนะคะ ช่องข้างที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องปรับ เพราะว่าตัวนี้เป็นซิปหลัง ถ้าซิปข้างเนี่ยเราไม่ต้องปรับ แต่ซิปหลังเนี่ยเราต้องปรับ เพราะว่าเส้นเอวก็จะไม่เท่ากัน เราก็พักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือเกล็ด3เซน หางปลาเราจะตีประมาณ8เซน จากจุดนี้นะคะ8เซน หรือตามต้องการนะคะ ถ้าต้องการมากกว่านี้ก็ออกมากกว่านี้ได้ ตีมาเลยค่ะ ขึ้น1เซน โค้งก็จะประมาณเส้นกลางกับตรงเนี้ยครึ่งหนึ่งแล้วก็โค้ง ในส่วนตรงมุมแล้วก็แต่งให้เขา กลมกลืน เราก๊อปชิ้นหลังก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะหาเอว อันนี้หางปลาเฉพาะด้านข้างนะคะ ตรงชายตัดไปได้เลยค่ะ ด้านข้างตัดได้เลยค่ะ หน้าหลังเท่ากัน สะโพกแล้วก็ตัดตรงๆไปก่อนนะคะ ได้แล้วกิ้งเส้นสะโพก เส้นเอว สะโพกเล็ก เส้นกลางหน้านะคะ ตีมาค่ะ เส้น กลางหลัง เส้นเอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ อันนี้ด้านข้างนะคะ ดูในส่วนของเอว เป็นซิปหลัง วัดเข้ามา1เซน ตีมาที่เส้นสะโพก อันนี้คือเส้นซิปนะคะ ซิปหลัง เอวนะคะ30 76หาร4 19 จากเส้นซิปนะคะวัดเข้ามา19ทำเกล็ด3เซนนะคะวัดเข้ามา3เซน ช่องว่างที่เหลือนะคะ เราจะใช้ช่องนี้กับช่องนี้มารวมกัน ชิ้นหลังเหลือ2เซน ชิ้นหน้าเหลือ3เซนรวมกันเป็น5เซน รวมกันเสร็จแล้วเราก็แบ่งครึ่งเลยค่ะ เราต้องการให้ด้านข้างเนี่ย เขาเท่ากัน2เซนครึ่ง2เซนครึ่ง ได้แล้วก็โค้งสะโพกเลยค่ะ ถ้าเราไม่ปรับด้านข้างหลักสูตรของช่างจะมีปรับอยู่2ที่นะคะ ปรับไหล่เพื่อไม่ให้เสื้อหงายหลัง กับปรับเอวนะคะ ถ้าเราไม่ปรับเนี่ยตรงนี้เขา2เซนเวลาโค้งเนี่ย เขาจะโค้งน้อย แต่ตรงนี้เขา3เซนเนี่ย เขาจะโค้งเยอะ เวลาไปวางผ้าเกณฑ์ผ้านะคะเขาจะไม่ได้กัน เราก็เลยต้องปรับให้เขาเข้ามาให้เท่ากัน เราก็ ขีดมาเลยค่ะ เราก็จะได้เหมือนกันนะคะเกณฑ์เดียวกัน เอว ด้านหลัง จากเส้นซิปกับตรงนี้นะคะเราจับแบ่งครึ่งเลยค่ะ หาเกล็ด แบ่งครึ่ง ได้แล้ววัดลงมาตรงๆ12เซน เกล็ด3เซนนะคะ เซนครึ่ง เซนครึ่งเท่ากับ3เซน ข้างหลังเย็บนะคะ1เซนค่ะ ฟ้านเอว เอวใหญ่นะคะใช้ขอบโค้ง ชิ้นหลัง เรียบร้อยนะคะชิ้นหลัง ตัด2ชิ้น ดูในส่วนของชิ้นหน้าเกล็ด สะโพกเราตัดไปได้เลยค่ะ จากด้านข้างกับกลางหน้านะคะแบ่ง3ส่วน22เซนครึ่ง ประมาณ7เซนครึ่ง3ส่วนนะคะ คือให้เขาแบบเข้ากัน เราใช้ส่วนนี้นะคะวัดเซนครึ่ง ด้านหน้าจะมี2เกตนะคะเรา บวกเกตไว้3เซนเซนครึ่งเซนครึ่งนะคะ ตีลงมาค่ะตรงๆ วัดมา3เซน เกตเซนครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะตีลงมาตรงๆ ตีลงมาจากเอว10เซนนะคะเท่ากับเส้นสะโพกเล็ก วัดลงมา1เซน ปิดเกตค่ะเราจะโค้งเอว ได้แล้วเรากิ้งเกล็ดออกไปเลยค่ะ กิ้งสองนี้สองเกล็ดนี้นะคะ เกล็ดที่กิ้งลงมาเมื่อกี้นี้ ผ่าหน้าขา เราจะไม่ใช้เกล็ดนี้นะคะ เขาจะชิดกับเส้นกลางหน้ามากเกินไป เราจะใช้เกล็ดนี้นะคะ5 นิ้ว ก็วัดมาค่ะ5 นิ้ว ผ่าหน้าขานะคะ5 นิ้ว5 นิ้ว ตีตรงๆลงมาเลยค่ะเป็นเส้นผ่าหน้าขา เราจะผ่าลงมาจากเอวนะคะ เอวเข่าจากเอวเข่าลงมาประมาณ20 นิ้ว เราจะผ่าเหนือจากเข่านะคะประมาณ17 นิ้ว เหนือเข่านะคะอันนี้เข่าเหนือเข่า เท่ากับจากเอวลงมาเนี่ย17 นิ้ว อันนี้เย็บนะคะ อันนี้เส้นนี้ เส้นนี้ตรงนี้ไม่มีนะคะ เป็น เย็บไปเลย ลงมาผ่าแยกชิ้นนะคะ แยกออกไปเลย ตอนนี้เราจะทำย้วย มา ใส่ตรง เส้นนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ่าไปธรรมดา 17 นิ้ว พับครึ่งมาเลยค่ะ เราจะทำย้วย1วง แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราจะหามุม 17 นิ้วนะคะ 17 หาร 4 ได้ 4.25 เราก็จะหามุมนี้นะคะ ให้ได้เท่ากับ 4.25 เราลองใช้ ใส่วัด กะดูก่อนค่ะ ให้ได้ 4.25 นะคะ หรือว่า 4 นิ้วกับอีก 2 ขีด 2 นิ้ว 3 กระเบียด ทำเป็น 1 วง หาเหมือนกับกระโปรงย้วย 1 วง ลองดูค่ะ 4.25 เกินไปนิดนึง เกินไปขีดนึง ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะทำย้วยอยู่ที่ 5 นิ้ว 2 นิ้ว 3 กระเบียด ย้วย 5 นิ้ว ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการใหญ่ 4 นิ้วครึ่ง 4 นิ้วได้นะคะ นี่ 5 นิ้ว ได้แล้วก็ตัดเลยค่ะ เป็น1วง เราจะตัด ตรงนี้ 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 หรือตรงนี้ก็ได้นะคะ ตัด เท่ากัน ตัดส่วนไหนก็ได้ เราก็ลองขึ้นดูค่ะ อันนี้เราตัดแยกออกไปนะคะ เกินไปนิดนึง ประมาณ เกือบเซนเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ได้แล้วลองพลิกดูค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดูนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ